สวัสดีค่ะ บรรยากาศวันนี้นะคะ ลมแรงนะคะ ดอกไม้เริ่มออกดอกสวยงามนะคะ ลมพัดแรงมากนะคะ ส่วนหญ้าก็เริ่มออกดอกแล้ว เราจะต้องตัดไฟแต่ต้นลม
อ้าวบิวมาแล้วบิวมาแล้ว
เราจะต้องตัดไฟแต่ต้นลมนะคะ โอ้ยนี่นะ ต้นใบอะไรนะนี่ ต้นกระโตน
ถ้ามันได้การเลยเนาะ
โอ้กล้วยไม้ที่แม่ดาปลูกไว้สวยมากเลยนะคะ ที่ FC ส่งมา
สู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
เสือ
วันนี้นะคะป้านะก็จะพาเราสำรวจพื้นที่
นี่ กล้วยไม้ที่ FC ส่งมาแม่ดาปลูกงามแล้วนี่
ที่วันนี้เปลี่ยนเจ้าของไปแล้ว วันนี้ป้านะก็จะมาสำรวจ
มันติดแล้วนะนี่
เจองู
พื้นที่เนาะว่ามีอะไรจะต้องแก้ไข
งูอยู่ตรงไหน
หนูเจองู
ไหน
ไหนงู
พูดโพเจอนะพูดแล้ว
ไหนอยู่ไหน
ไหน
นี่ไง
ฮะ
งูสีเขียว นี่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 
เอ้า
โอ้งูสีเขียว
ไปแล้ว
โอ้บริวารองค์พ่อปู่ป่ะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ตัวนี้มันเคยอยู่ที่นู่นหรือเปล่า เคยอยู่ที่ตรงนั้นน่ะ
ป้าสีเขียวเลย
โอ้แม่ดามันก็มีหลายตัว
เอ
เหรอ
เจ้าก็เนาะ
้ย
อันนี้มันเขียวอ่อนนะนี่
มีเลขหกแล้วงวดนี้ งวดนี้มีหกอีกแล้วปุ๊
ดีบ่
เออ นั่นไง
มันเอาหัวหาค่อยบ่
เอ้า
ว่าเดี๋ยวต้องดูทำความสะอาด
เอ้า ทำไม
มันตาแดงได้แม่ดา
นะเพราะว่าเดี๋ยวจะมี FC
อันสีเขียวนี่ไม่เคยเห็นนะ
เดี๋ยวจะมี FC มา
หัวมันแหลมๆนะปุ๊
เออหัวมันแหลมตามันแดง
ดูที่ดินนะพูดอยู่ข้าง้นอกพูด
โอ แต่ตัวมันสีเขียวเหมือนอะไรนะ
เห็นไหมดอกไม้ก็ออกยอดแล้วนะ
แทบไม่เห็นเลยนะคะ FC เพราะว่ามันสีเขียวเหมือนใบไม้เลยนะ
เมดาเจ้าเข้าไปทำไมเจ้าไม่เจองูเหรอ แม่ดาเจ้าไปถ่ายงูบ่นั่น
ถ่ายงูเขาจะจับดูว่ามันจริงหรือเปล่า มันจริงหรือมันปลอม
อ้าวลองจับเลย
ตายเลย
ลองจับดูว่ามันนิ่มไหมนะ
เออเอาจับไป
เอา
มันเลื่อยขนาดนั้นยังไม่เชื่ออยู่บ่
ก็มันเหมือนของปลอมเนาะ
เออเอาตามสบายเจ้าเลย
เออเอาจับเลยจับเลย
แต่หัวมันแหลมๆตามันแดงๆนะ
โอ้โหคอยได้ย่านเลยคอยมายืนอยู่ตรงนี้
เออแต่ปกติเราเห็นมันจะหัวไม่แดงนะปุ๊
คอยกำลังมองอยู่นี่ว่ามันจะมีเลื้อยอยู่ข้างบนหรือเปล่า
เดี๋ยวค่อยลองแหย่ดูสิ
จะไปทำเพื่อนเห็ดหยังมาต้องไปเฮ็ดเพิ่นปล่อยให้เพิ่นเลื่อยไปตามธรรมชาติเพิ่นนั่นแหละ
บ่แมน แหย่ อ๋อ อ๋อ นี่ไง นี่ไง หัวมันแหลมแหลม
งูนะเจองู
โอ้โห
ดูสิแม่ดา
สีมันเขียว
เราปล่อยแม่ดาเถอะ
สีมันเขียวเหมือนเขียวอ่อน ไปแล้วนู่นๆขึ้นไปแล้ว FC
โจขนม
เราเคยเห็นแต่เขียวพระอินทร์นะ แต่เขียวอ่อนๆแบบนี้เราก็ไม่เคยเห็นเท่าไหร่ เนาะอุ้ยเขียว โน่นขึ้นไปแล้วนะคะ แต่แม่ดาแทบมองไม่เห็นเลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะขยายพันธุ์นะคะนี่ เดี๋ยวมันจะขยายพันธุ์นะ ขึ้นไปเยอะเลยนะนี่ เริ่มเป็นดอกแล้วนะคะ FC โอ้ยจะต้องมาออกแล้วนี่ เดี๋ยวเมล็ดพันธุ์มันแก่นี่รับรองว่าเต็มพื้นดินแน่ๆเหมือนบ้านแม่ดานะ
มือเรายืนลง
จะกำจัดลำบากมากเลยนะ
จุดตัวนี้
น้ำก็แห้งเหือดแล้วนะคะ
นะคะ
ก๊อกน้ำนะคะอุ้ย
เดี๋ยวป้าก็จะตามมาทีหลังเนาะ
ทำความสะอาด
จ้ะเดี๋ยวป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าตามมาทีหลังให้
เราจะไปดูก่อน
มาดูพื้นที่กันก่อน
ว่าเราจะ เริ่มกันตรงไหนก่อน
ว่าเราจะเริ่มทำความสะอาดกันมีจุดตรงไหนบ้าง
จ้าเราจะทำความสะอาดเราจะเริ่มจากหลังไหนก่อนนะคะ
อันนี้เป็นบ้านหลังที่มีอิฐประสานเดี๋ยวเราจะเปิดประตูให้เข้าไปดู
เข้าไปดูข้างใน
มาแล้วมนโอมมาแล้ว เข้าไปก็ได้
โอ้โห ใส่รองเท้าเข้ามาได้ไหมเนี่ย ห้องมันกว้างนะ
ไปแล้ว
ได้ไม่มีอะไรใส่เลย
โอ
อัน้นี้ก็จะเป็นห้องหนึ่งเนาะ
ห้องหนึ่ง
ตรงนี้ก็บอกว่าหลอดไฟเสียนะเสื้อติดไว้
อ๋อที่เขาบอกว่าหลอดไฟสีเปิดเข้าไปข้างในสิ
หลอดไฟเสีย เราเปิดไฟข้างใน
เดี๋ยวเปิดไฟดูสิอ๋อ
หลอดไฟ
มี
โอ
ใส่ได้อยู
้
นะครับผมนะครับ
่
เสือหลอดไฟใช้ได้อยู่เด้
ไหนลองเปิด
เอาเปิด
นี่ไง
ก่อน เปิดไว้ก่อนก็ได้
นี่สว่าง
อันนี้อะไรอ่ะ ตรงนี้เป็นรูอะไร
ช่อง
ช่องอากาศ
แอ ร์
อ๋อช่องแอร์ เป็นช่องแอร์เนาะนะครับ
อ๋อ
จ้า
อันนี้น่าจะเป็นที่แขวนทีวีไหม
เป็นช่อง
อะ
นี่
นะไม่ทราบค่ะ
น่าจะเป็นที่แขวนทีวีเนาะ
อ่ะ
ไป
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมีห้องน้ำนะฮะ
ห้องน้ำไปห้องน้
ห้องน้ำนะคะห้องอาบน้ำอันนี้นะ
เขาจะแยกกันนะฮะระหว่างอันนี้คือห้องอาบน้ำ
อ๋อ ห้องอาบน้ำนะคะ
นะฮะ
ำ
มี
ก็จะมีชั้นวางสบู่นะฮะเนาะนะครับ
อันนั้นห้องสุขา
อันนี้จะเป็นห้องสุขานะฮะ
ห้องสุขาอันนี้ห้องน้
อ๋อห้องสุขานะคะ
นะครับห้องสุขานะนี่
ำอันนี้ห้องสุขา
ก็สะอาดสะอ้านดีนะคะก็สะอาดสะอ้านดีห้องกว้างเนาะ
นะ
ห้องกว้างแล้วก็สีสวยด้วยนะคะ
แล้วก็นี่นะฮะ
อันนี้อะไรช่อง
ช่องลมระบายอากาศฝั่งทิศตะวันตกนะฮะผมนะครับ
เดี๋ยวลองเปิดไฟดูสิโอ้ไฟก็สว่างอยู่ค่ะ
ไฟยังติดอยู่เนาะ
อันนี้เป็นบ้านอิฐ
จ้าอ๋อ
โอ้
ประสานเนาะ
ห้อง
ที่เราจะต้องมาทำความสะอาด
โอ้ยแต่ประตูมันสวยมากเลยนะคะ FC นี่
อันนี้คือหลังที่หนึ่งนะฮะ เรามีลำดับเลยนะฮะ
เราก็เปิดออกมานะคะนี่เปิดออกมาก็จะ
ไปหลังที่สอง
เพื่อนๆนะหลังที่สองเพื่อนๆมาหลังตรงกลางนะฮะ
นี่ ทางด้านหน้านะคะ
นะครับ
ไปขึ้นไปนะคะ
เปิดประตู
เคยมาหลายครั้งแต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้เข้ามาข้างใน
เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดกันนะคะ
ใช่ก็ข้ามมาเฉยๆ
เรามาถึงแค่ตรง
ขึ้นไป
แต่ว่า
ระเบียง
เปิดนี่เสือนี่ประตูอยู่พี่
ฮะ นี่ประตูอยู่นี่
เอา
ประตูนี้ก็เปิดได้นี่ไง
นี่ประตูอยู่นี้ เขาไม่ให้เปิดประตูด้านข้างโบราณเขาถือ
โอ
อ๋อ โบ้ราณเขาถือไม่เปิด
เอา
ได้ต้องเปิดประตูด้านหน้านี้ตรงนี้
ถืออีก
อ๋อ
นี่
โอ้เอา
อันนี้จะเป็นพื้นกระเบื้องพลาสติกนะฮะ
อ๋อกระเบื้องพลาสติกบ่
ใช่อันนี้เหมือนที่บ้านน้อยคอยรักหลังสีเหลือง
อ๋อ
นะฮะก็
โอ้
อันนี้
จะเป็น
ก็ห้อง
เป็นห้องที่
อย่างนี้นะฮะ
กว้างดีนะก็ห้องกว้างดีนะ
สอง
อันนี้น่าจะประมาณ4 คูณ 5
เออ
อันนี้รู้สึกจะเป็น
อันนี้ห้อง 4 คูณ 5บอก
ใช่อันนี้จะเป็นส่วนที่
อุ้ยถ้ามองมาทางหน้าต่างนะคะ FC
ไอ้ พี่เน่งน้องเมย์เขาพักเนาะนะฮะ
อ้าว
จ้า
ตรงนี้เลยนะฮะคุณผู้ชมเนาะ
แปลงนาข้าวอันนี้ไม่ได้ดำเลยเนาะแต่แปลงนู้นนะคะดำ
เป็นยังไงบรรยากาศนะจ๊ะ
อุ้ยเย็นมากเลยนะ
อ๋อเหรอ
ข้าวกำลังออกรวง
อ๋อเหรอข้าวกำลังออกรวง
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเราทำห้องเราทำห้อง 4x5บอก
เออเฮ้ยมีต้นมะละกอด้วยนะคะ
ใช่
มันจะใหญ่แบบนี้เนาะ
นี่คือขนาดนี้เลย
โอ้ ห้องใหญ่งั้นเราลดเป็น3x5แล้วกัน
โอ้เจอของ
ก็ได้ลดก็ได้
เออ เราจะทำห้องให้น้องเฟิร์น
3 คูณ 5
3 คูณ
แล้ว
5 ก็จะ
อ๋อ
แล้ว
เท่ากับของพี่เสือ
ทำห้องให้น้องเฟิร์นฮะ
อ้าว อย่าบอกว่าเจองูอีก
เจองูอีกแล้วเหรอ
เจออะไรเจออะไร
กับแก่
อุ้ย อุ้ย
ไหน
โอ้โห
อุ้ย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 
อุ้ยทำไมตัวใหญ่จังอ่ะ
อุ้ย
เจอเจ้าของบ้านคนใหม่
โอ้
เดี๋ยว
ยึดแล้ว
ทำ ไมอ้วนขนาดนี้โอ้โ
อ๋อ
เจอ
ห
อ๋อ
ดู YouTube เจออะไรกัน FC YouTube เจออัพเออัพเอ
ตัวใหญ่มากเลยนูดู
ใหญ่จริงๆ
โอ้โห
เอาเสือต่อไปห้องที่สาม
อันนี้คือเป็นส่วนรอยต่อนะฮะที่ของบ้านหลังเดิมนะที่เป็น
เออ
มีจิ้งจกจิ้งเหลนนะคะ
ตู้คอนเทนเนอร์
มีบ้านก็ต้องมีตุ๊กแกนะคะ
นะฮะกับส่วนที่ต่อเติมมาตรงนี้นะฮะจะเป็นทางเชื่อมนะครับผมนะครับ
เหมือนป้าดาเขาไม่กลัวเนาะ
อ่ะ
ห้ามเข้า
ดาด้าเปิดเข้าไปเลย
อ้าวกลัวทำไม
รับอนุญาต ห้ามเข้าเคาะประตูก่อนห้ามเข้า
ฮะ เคาะเคาะ
เพราะ
มีใครอยู่ข้างในไหมคะ
ไม่มีเขาไปหมดแล้วเขาไปหมดแล้ว
เขาบอกว่าห้ามเข้านะเขาบอก
เข้าไปมาแล้วค่ะมาได้เลยเข้ามาได้เลย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยหนักมากเลยนะ
อันนี้เป็นตู้คอนเทนเนอร์ในตำนานนะ
อุ้ย
ใช่อันนี้คือ
ที่กกอกเลยนะ
อุ้ย
หลังแรก
หลังแรกเลยนะที่ไปอยู่ที่กกอก
นะฮะเป็นบ้าน YouTube น่าจะเป็นหลังแรกที่เขาซื้อ้มาเองนะฮะ
โอ
ใช่
เพราะคนอื่นตอนนั้นเป็นการเช่าเนาะ
อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
บ้านแล้วก็มีห้องน้ำในตัว
ใช่ครับผมนะ
ใช่ นี่ค่ะ
โอ
อันนี้น่าจะเป็น
้
2.75
โอ้2.75
แล้ว
ครับผมนะ
แบบนี้เราจะนอนฝั่งนี้บ่ถ้าสมมติว่าห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นแล้วเราจะนอนฝั่งนี้บ่
จะนอนหน้าห้องน้ำเลยก็ได้ครับผม
เหรอ แต่ว่ามันก็ยาวนะ
อันนี้แผ่นนี้ สุดเนาะ
แต่ว่ามันก็อับนะ
เออแก้ไขใหม่แก้ไขใหม่
ระบายอากาศไม่เพียงพอเนาะ
มีบางอย่างที่ต้องปรับปรุงใหม่
ประตูเป็นยังไง ประตูใช้ได้ไหม
ก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวนะอย่าแอบมองนะ อ้าวปิดไม่ได้
อ๋อ
อ๋อมันติดมันติดมันติด
รอการรีโนเวทละกันเนาะ
โอ้ย
เออ
ปิดไม่ได้ค่ะ
นะครับ
ไป
กว้าง 2.5 แล้วส่วนความลึกก็น่าจะประมาณ
เออ
6 เมตรนะฮะ
อันนี้เป็นจุดที่สามนะ
เพราะว่าจะเท่าบ้านพี่เสือนะฮะอันนี้นะฮะ
จุดที่สามอันนี้มีชมวิวด้วยนะ
หมายถึงความลึกนะครับ
นี่ตรงนี้มีระเบียงเนาะ
ยาวมันยาวแต่ว่าอากาศ
ชมวิว
ตรงนี้ก็จะมีระเบียงนะฮะมองเห็นนู่นนะร้านเตี๋ยวสมพรปากนะฮะ
มันจะอับๆไปนะคะ อากาศมันจะอับๆไปนิดนึง
แต่ว่ามองไม่เห็นองค์ปู่แล้วเพราะว่ามีบังหมด
นี่เพราะต้นไม้บังนะฮะ
ต้นไม้บังแล้ว
มองเห็นออฟฟิศใหม่นะฮะ
เอ๊ะทำไมคุณเดินขากระเพกกระเพกคะคุณ
ปวดขานิดนึง
เออปวดขา
เราต้องทำความสะอาด
มาเราไปดูที่เป็นของ นะสวนบ้านสวนผัก
เราต้องทำความสะอาดอีกเยอะค่ะ
บ้านสวนผักมีตำนาน
บ้านสวนผักมีตำนาน
เออใครเคยอยู่วะ
ใครเคยอยู่วะ นะครับแล้วก็มีครัวนะ
ไปดูตำนานนะ
นี่นะคะต้นนี้นะคะที่แม่ดาเคยรดน้ำประจำนะคะตอนนี้โตแล้วเนาะ
กันยุง
ใช่
นี่ ที่แม่ดาต้องรดน้ำนะคะตอนปลูกใหม่ๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้สวยงามมากค่ะ
อันนี้จะบอกว่า
เนาะ
พี่เสือ
พอโตขึ้นก็จะเย็นร่มรื่นนะคะเห็นบอกว่ากันยุงด้วยนะคะ
ไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือครั้งแรกเลยนะที่แบบว่าเดินมาถึงตรงนี้เลยเพราะก่อนหน้านี้คือไม่เคยมาตั้งแต่เขาเริ่มสร้างตั้งแต่แม่
ไป
อ๋อ
ดา ย้ายมาอยู่ตอนนั้นไม่เคยมา
เออเออ
เนาะ
เออ
คือตอนนั้นอาจจะเป็นช่วงที่เราอยู่กรุงเทพหรือว่าอยู่บ้านนี่แหละ
จ้ะ
เราก็เลยไม่ได้มาถ่ายเลย
เสือไม่เคยมาเลยเหรอ
อันนี้เราจะดูจุดไหนก่อนห้องน้ำหรือห้องก่อน
นี่แหละคนเคยอยู่
อ่ะ
ดูห้องก่อนเนาะ
ดูห้องนี้ก่อน
ดูห้องก่อนห้อง
อ่ะ
ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของ
ไหนที่แม่ดาอยู่ อ้าวเหรอ
อ๋อห้องเก็บของ
อ๋อ
ห้องนี้จะเป็นห้องเก็บของนะคะนี่
ครับผม
อืม
อุ้ยห้องก็สวยดีนะคะสะอาดสะอ้านสีสวย
อันนี้จะเป็นประมาณ3 คูณ
อืม
3
อ้าว
เนี่ยไม่เกินนี้นะฮะ
อืม
ประมาณ3 คูณ 3โน่นนะฮะ
ปิดไฟก่อนเด้อพี่น้อง
ติดไหมไฟเปิดข้างในนี่
ติดไหม
เดี๋ยวลองเปิดดูก่อน
นี่เป็นโคมไฟตรงนี้ โอ
อ๋
ติด
้
โอ
อติด
ไฟ
เค
อยู่
ติดไฟติด
นะครับ
แต่ก็สวยนะห้องน่ะ
ยังไม่ถึง3ขอแก้คำพูดนะ
เออ
นี่ไง
ประมาณ 2.5 ครับผมนะฮะ
2.5
มาดูห้อง
1 เมตรต่อ
เออ
2.5 ครับไม่ถึง3นะ
แม่ดาเคยอยู่นะ
คือห้องนี้
อืม
อ๋อ
เดี๋ยวแม่ดาติดรูปหัวใจไว้อยู่ว่าจะยังอยู่ไหม เดี๋ยวเราไปลุ้นกัน
อันนี้ตอนนั้นคืออยู่กับป้าที่บ้านห้องเดียวกันเลยไหม
ไป โอ
นี่เข้ามาดูนะ
ไม่
โอ้
้
ได้
หัวใจของแม่ดายังอยู่
แม่ดาแล้วตอนนั้นอยู่กับป้าที่บ้านด้วยไหมห้องเดียวกันไหม
นี่ไง อยู่ห้องเดียวกันป้าดาก็นอนฝั่งโน้นแม่ดาห้องนอนห้องฝั่งนี้
อ๋อคนละเตียง
แล้วก็หัวใจอันนี้นะวันเกิดลุงช่าง
เดี๋ยว เดี๋ยว
อ้าวเหรอ
เดี๋ยวทดสอบไฟก่อนนะ
หัวใจ ที่จัดงานวันเกิดลุงช่างวันนั้นแหละ
ทดสอบไฟเสร็จแล้วทดสอบแอร์
โอ้ ฮะ
เออปิดปุ๊เข้ามาปุ๊
โอ้ย
เอาเปิดแอร์แล้ว
เย็นแล้วแอร์
แอร์นะ
อ๋อยังมีแอร์อยู่แล้วก็เปิดติดอยู่เนาะ
เปิดติดอยู่
เปิดติดอยู่ใส่ได้อยู่เย็นอู้เย็น
นี่ก็วิวจาก ห้องนอนนะฮะคุณผู้ชมนะครับ
นี่แหละค่ะอันนี้คือห้องนอนที่แม่ดาตอนที่มาอยู่กับป้าท้ายบ้านนะคะนอนห้องเดียวกันนะคะ
อ่ะแอร์นะ อ๋อ เดี๋ยว
เขาเรียกว่า
เสือ
ฮะ
เราจะอยู่ห้องนี้กี่ชั่วโมง
ไปก่อนนะบายบาย
เสือ
ไปดูครัวก่อน
ห้องนี้นะที่แม่ดาเข้าหอกับป้าท้ายบ้านนะ
อ้าวเดี๋ยว
ไป
อ้าว
ก็น่าอยู่นะคะ
มีอะไรบ้าง
FC
ต่อไปไปดู
อ๋อ
ห้องกว้าง
ห้องในส่วนห้อง
นี่
อยู่ได้สบาย
ครัว
เคาน์เตอร์บาร์นะครับ
นะคะ
เคาน์เตอร์บาร์ของครัวเวลาเราประกอบอาหารเสร็จเราก็มาวางตรงนี้หรือไม่ก็เตรียมเครื่องดื่มเนาะ
อุ้ยห้องครัวนะคะนี่กะเพรานะคะกะเพราก็ยังอยู่นะเนี่ย
เคาน์เตอร์บาร์ครัว
นะอันนี้ก็เป็นส่วน
นี่
ซิงค์อลูซิงค์
ของ ซิงค์กับ
เออ
ที่เตรียมอาหารนะครับผมนะครับ
นี่นะห้องครัวก็กว้างขวางสะดวกสบายนะคะ
ใช่
นี่ปลั๊กฟืนปลั๊กไฟก็สะดวกนะคะ
นะอันนี้ก็ทาสีเขียวอ่อนด้านในนะฮะ
ครัวเนาะ FC
โอ้สวยเนาะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำความสะอาดเนาะ
สวยมากเลย
นะ
นี่
นี่ค่ะ
ห้องครัวก็รู้สึกว่า
ขอมุมตรงนี้หน่อยสีเขียวมา
แต่ว่าเพิ่นก็เก็บความสะอาดไปเรียบร้อยแล้ว
ขอปกมนโอบหน่อยขอปกมนโอบหน่อยแอน
FC
เดี๋ยวค่อยไปจบที่ห้องน้ำ
นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่
เรา
ยา
เพียงเท่านี้นะคะ
ยังไม่ถ่ายห้องน้ำเลย
ห้องน้ำยังไม่จบ
ห้องน้ำไหน
ห้องน้ำนู่นที่ทำใหม่
นู่น ยา
อ๋อเหรอ
พึ่งอย่าพึ่ง
อ๋อ
ขอมนโอบก่อนมาหาปกมนโอบก่อนเลย
ของค่อยทำไมไม่ได้
เดี๋ยวก่อนป้าดาขอแค่นี้ก่อน
อ่ะ
หนึ่งอ่ะปุ๊ติดหมวก
แอนย่อแอนย่อ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม โอเค
มา
อ่ะดา
เดี๋ยวเราไป
สวัสดีค่ะ
ดา
ดู